ใครกำลังที่จะคิดจะสร้างบ้านตอนนี้ครับเราอยากได้ทรงหลังคาแปลกๆนะครับเป็นแบบโมเดิร์นนะครับเป็นแบบ slope ต่ำๆนะครับแต่ไม่อยากใช้วัสดุที่เป็น metal sheet นะครับวันนี้ครับผมมีวัสดุทางเลือกตัวหนึ่งครับที่จะทำให้บ้านของคุณเนี่ยมีความเป็นโมเดิร์นและก็แตกต่างครับในคลิปก่อนหน้านี้ครับเราก็มีได้พูดถึงวัสดุมุงหลังคาหลาย ๆ ตัวไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างบนตรงนี้นะครับซึ่งในคลิปนั้นครับก็มีหลายตัวครับแต่ว่ามีตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดถึงเลยครับซึ่งผมจะพาทุกคนมาดูในวันนี้นั่นก็คือเจ้าวัสดุมุงหลังคาที่เรียกว่า shingle roof นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครเคยดูซีรีส์ต่างประเทศนะครับแล้วเห็นบ้านเขาเนี่ยเป็นลักษณะโมเดิร์นแบบยุโรปเนี่ยอันนั้นเลยครับคือ shingle roof นะครับเพราะว่ามันเป็นที่นิยมในต่างประเทศมากๆเลยนะครับซึ่งเจ้า shingle roof เนี่ยก็คือเจ้าหลังคาตัวนี้นั่นเองครับจะสังเกตได้เลยครับว่ามันจะเป็นลักษณะที่ไม่ได้เหมือนหลังคาตัวอื่นนะครับเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นกระเบื้องหลังคานะครับมันเป็นวัสดุกรุหลังคาเฉยๆนะครับเพราะว่ามันเป็นแผ่นยางมะตอยนะครับซึ่งผสมกับหินกรวดต่างๆแล้วก็ทำสีทำลวดลายนะครับจะสังเกตได้ว่ามันมีความบางครับแล้วก็น้ำหนักที่เบาเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวมันเองเลยนะครับไม่สามารถที่เอาไปมุงหลังคาได้นะครับแต่ว่าเขาจะใช้ในการที่ไปแปะติดกับพวกแผ่นสมาร์ทบอร์ดต่างๆนะครับหรือแผ่นไม้อัดนะครับอีกทีนึงทำให้มันสามารถโค้งดัดแล้วก็ทำเป็นลักษณะแบบต่างๆได้ตามที่เราต้องการเลยครับนอกจากข้อดีที่เราพูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับก็ยังมีข้อดีอีกหลายอย่างนะครับของเจ้าหลังคาตัวนี้นะครับนอกจากที่มันจะน้ำหนักเบานะครับมีสีให้เลือกหลากหลายแล้วเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือมันรั่วยากมากนะครับเพราะว่ามันเกิดจากการกุผิวนะครับแล้วก็มีการซ้อนทับของวัสดุเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นข้อดีของมันเลยก็คือเนื่องจากว่ามันเป็นการปะติดลงไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีแผ่นตรงไหนนะครับที่หลุดรั่วออกมาเนี่ยเราสามารถดึงออกแล้วก็แปะแผ่นใหม่เข้าไปเพื่อซ่อมแซมได้ทันทีเลยครับแต่ว่าข้อเสียของมันก็มีเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นแผ่นที่บางนะครับแล้วก็วัสดุที่ใช้ในการทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ทนทานนักนะครับมันก็เลยส่งผลโดยตรงครับกับเรื่องอายุไขของการใช้งานของมันนะครับคือแผ่นพวกนี้เนี่ยครับที่ทำจากยางมะตอยเนี่ยต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเจอลมแรงๆเนี่ยมันก็อาจจะหลุดล่อนได้เหมือนกันนะครับรวมถึงโดนแดดนานๆนะครับอยู่ในสภาพอากาศที่ร้อนเหมือนบ้านเราเนี่ยก็อาจจะอยู่ได้สักพักหนึ่งแต่ว่าไม่นานเท่ากับกระเบื้องคอนกรีตแน่นอนครับและเมื่อเราเอาเจ้าหลังคา
Okay. Okay.
shingle roof นะครับมาเปรียบเทียบกับกระเบื้องคอนกรีตที่เรามักจะคุ้นเคยกันในบ้านเรานะครับก็เราก็จะมาเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียกันนะครับข้อดีนะครับก็ต้องบอกว่าเจ้า shingle roof เนี่ยมันมีความสามารถหลากหลายนะครับในเรื่องของการทำรูปทรงหลังคาได้แบบแตกต่างนะครับใครอยากจะทำทรงโมเดิร์นแบบไหนนะครับ slope ต่ำเป็นแบบโค้งๆดัดโค้งเนี่ยกระเบื้องคอนกรีตเนี่ยอาจจะบอกเลยว่าไม่สามารถทำได้นะครับแต่ shingle roof เนี่ยสบายมากครับอีกอย่างหนึ่งครับก็คือเรื่องของน้ำหนักครับเจ้า shingle roof เนี่ยน้ำหนักเบากว่ากระเบื้องคอนกรีตเยอะมากนะครับทำให้เวลาขนย้ายนะครับหรือเวลาส่งแผ่นขึ้นไปติดตั้งเนี่ยทำได้ง่ายและก็รวดเร็วกว่าใช้เวลาไม่นานครับแล้วก็สุดท้ายครับที่เป็นข้อดีก็คือเจ้ากระเบื้อง shingle roof แบบนี้นะครับมันมีรูปทรงและก็สีที่หลากหลายมากกว่านะครับทำให้เราสามารถเลือกรูปแบบนะครับเป็นแบบสลับลายนะครับสลับสีแบบนี้ก็สามารถหาซื้อได้ง่ายกว่ากระเบื้องคอนกรีตแบบนี้แน่นอนครับแต่ก็ต้องขอบอกครับว่ามีข้อดีต้องมีข้อเสียเช่นกันนะครับอย่างแรกเลยครับก็คือเรื่องของความแข็งแรงเนี่ยก็ทนทานน้อยกว่าคอนกรีตอย่างเห็นได้ชัดอยู่แล้วนะครับ
Okay.
อย่างที่2นะครับก็คือในส่วนของการติดตั้งครับถ้าเกิดว่าเราติดตั้งแบบไม่ได้มาตรฐานนะครับมีส่วนตรงไหนที่น้ำมันไปขังเนี่ยมันก็อาจจะทำให้พื้นที่ของกระเบื้องตรงนั้นเนี่ยมันเกิดเชื้อราได้ครับและเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของอายุการใช้งานนะครับซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นครับว่าวัสดุมันเนี่ยเสี่ยงต่อการหลุดลอกได้ง่ายกว่ากระเบื้องคอนกรีตมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องดูแลรักษามันอย่างดีนะครับในช่วง 2-3 ปีเนี่ย 2-3 ปีครั้งเนี่ยก็อาจจะต้องให้ช่างเนี่ยมาดูแล maintenance นะครับปะผุแผ่นที่มันหลุดรั่วออกไปนะครับแล้วก็ทำความสะอาดหลังคาให้กับเราก็สามารถใช้หลังคาลักษณะของ shingle roof ได้เช่นเดียวกันครับกล่าวโดยสรุปนะครับก็ต้องบอกว่าวัสดุกรุหลังคาแต่ละประเภทนะครับหรือวัสดุปูหลังคาแต่ละประเภทเนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับถ้าเกิดว่าเราจะเลือกใช้กระเบื้องหลังคาหรือวัสดุกุหลังคาแบบไหนเนี่ยก็อย่างแรกเลยครับให้ดูที่สไตล์ของบ้านเรานะครับความต้องการว่าเราอยากจะได้แบบไหนอย่างที่2ครับก็ดูเรื่องของงบและก็ budget เลยครับแต่ว่าก็อยากจะฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะใช้วัสดุมุงหลังคาแบบไหนก็ตามนะครับอยากให้เลือกวัสดุที่ได้มาตรฐานนะครับมียี่ห้อที่ได้รับการรับรองและที่สำคัญก็คือเลือกช่างที่สามารถเชื่อใจได้นะครับมีการรับประกันหลังการขายก็จะช่วยให้เรื่องปวดหัวของการมุงหลังคาเนี่ยหายไปได้เยอะเลยครับและสุดท้ายครับถ้าเกิดว่าใครมีประสบการณ์อะไรนะครับเกี่ยวกับการใช้หลังคา shingle roof นะครับก็อยากจะให้ทุกคน comment เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับว่าใช้แล้วดีอย่างงู้นดีอย่างนั้นดีอย่างนี้หรือมีข้อเสียยังไงบ้างนะครับเผื่อใครที่เข้ามาอ่านหรือดูคลิปนี้ก็จะได้ความรู้เช่นเดียวกันครับก็คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนที่กำลังคิดจะสร้างบ้านก็น่าจะได้ไอเดียและความรู้จากคลิปนี้ไปด้วยครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ